สวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับโจ๊กบูรพานะครับแล้วก็อยู่กับน้องชายสุดที่รักของเรานะครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับแล้วก็เราอยู่กับรถคันนี้เลยพี่ต้องบอกเลยว่านะครับรถคันนี้นะครับตอนนี้นะครับมันคือมัจจุราชแห่งเมืองสตาร์ทาวน์ถูกว่าเขต
ใช่พี่
เพราะว่าคือไม่มีใครเทียบได้แล้วใช่ป่ะตอนนี้เอาพูดกันเลยว่ามูลค่าของรถคันนี้ตอนนี้เท่าไหร่
ใช่ ตอนนี้ที่เขาขายกัน หนึ่งร้อยห้าสิบ เอ็ม ครับพี่ชาย
เชีย ซึ่งบอกเลยว่ารถคันนี้นะครับเป็นของน้องเขตเราก็เลยลองยืมมาอยากรู้ว่ามันแรงจริงหรือเปล่าเพราะว่าในปกติในเมืองมันมีกี่คันนะเขต
น่าจะไม่ถึงหกคัน
โอ้แสดงว่าเป็น rare item นะครับจากการสุ่มใช่ป่ะมันเป็นสุ่มกาชาใช่ไหม
ใช่ ใช่พี่ เป็นการสุ่มกาชาครับ
สุ่มกาชาครั้งละเท่าไหร่
ครั้งละ สามพัน โอ ซี ครับผม
เจ็ดอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรถกันเลยซึ่งมันเป็นอะไรนะโทริสโมสามใช่ป่ะ
ใช่พี่
สวยมาก คนดูถ้าเทียบกับรถประมูลนี่แรงกว่าป่ะเขต
แรงกว่าพี่
คือแรงกว่าเยอะเลยเหรอ
ณตอนนี้นะ ณ ตอนนี้คือแรงที่สุดแล้วพี่
คือเป็นเบอร์หนึ่งเลยใช่ป่ะตอนนี้คือถ้าเป็นในตระกูลรถ
ใช่พี่ใช่ คือฝันร้ายของคนโดนอุ้มเลยพี่
เจียป่ะเดี๋ยวเราไป test กันเขตเดี๋ยวเราลองจกปูนสักรอบดีกว่ามันออกตัวเหมือน double clutch ตลอดเวลาเอ้ยเชี่ยมันคุมไม่ได้เขต
มัน มันคือเลี้ยวเป็นเลี้ยวอะพี่
โหคนดูโหแรงมากครับบอกเลยว่าร้อยห้าสิบล้านใครมีก็จัดหน่อยละกันไปเขต
ตอนนี้ที่ขาย ร้อยห้าสิบ เอ็ม นี่มีแค่เจ้าเดียวนะพี่
ใครขายอ่ะ
อันนี้ไม่ ไม่รู้เหมือนกันพี่ แต่เขาโพสต์ทวิตขายอยู่ไม่รู้ออกหรือยัง
โหแสดงว่าแบบน่าจะเป็น feel ประชาชนปะ
อ่า เห็นว่าเป็นแก๊งพี่ แต่ไม่รู้แก๊งไหนครับ
โอ้โหแรงมากเลยอ่ะไหนเขตโชว์ boost เจ็ดร้อยให้ดูหน่อย
Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. Yeah, let's go. I don't wanna break down. Always feel like I could break now, but I never let it take me to that place now. I won't ever let my thoughts get away now. I got better things to do, picking fate now. I just wanna be the best, call me great now. I don't know if I'm okay or insane now. I remember better days on the playground, hoping I can find my way even when I'm feeling down, I fight. Even when I don't know what is right, I'ma pick a side and I'ma take pride. I will decide my fate and I will never let them tell me who I am. If you try to shape me, I'll be damned. Planet on the ground is where I stand. Never give up, that was always the plan. It's so cold outside.
I'm alone, I'm alright. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright.
มันไม่ขึ้นเจ็ดร้อยเลยวะน้อง
เออมันไม่ขึ้นเลยอะอะไรอะมึงโกหกกูปะเนี่ยน้องชายผมเนี่ย
ไอ้ เขินนะเว้ยเขตไอ้เหี้ย
เออเขินนะเนี่ย
กูลุ้นอยู่นะเนี่ยมันจะขึ้นเจ็ดร้อยกูไม่ได้มันไม่มาว่ะเขตเดี๋ยวไปซ่อมแป๊บ
ใช่พี่อ่าพี่ดูรูปได้เลยพี่ผมส่งไปให้ดูแล้ว
โอเคจัดไป ก็เดี๋ยวเราไปลองหนีตำรวจสักเอ้าเขตพี่ไม่มีตังค์ว่ะ
อ้าว
เดี๋ยวเราไปลองหนีตำรวจสักรอบหนึ่งคนดูแต่ไม่แน่ใจนะครับว่าตำรวจเขาจะไล่หรือเปล่า คุณตำรวจครับคุณตำรวจขอทั้งสอนอได้ไหมครับใช่ครับขอแบบ case story อ่ะ
เอาละพี่ชายผมเนี่ย
<laughs>
เขาบอกอ่ะเขาขอแบบ
อ่าบอกว่าโจ๊กบูรพาขอแบบเต็มระบบ
เขาบอกว่าพี่โจ๊กบูรพาเขาขอว่าขอเต็มระบบอ่ะพี่เต็มบบเลยอ่ะ ใช่ใช่เขาพูดละ
โห
พี่ดูโคโมดะดิ
ถ้าขับคันนี้เกมต้องเลิกเล่นปะเขต
เลิกเล่นพี่เชื่อผม
<laughs>
แล้วไม่มีกล่องซ่อมด้วยนะ
ใช่เหรอ
ไม่มีพี่
เอ้าไม่บอกอ่ะ
ไม่เป็นไรพี่ชิวชิวชิว ชิบหายแล้วพี่ อุ๊ยอุ๊ยรอดอยู่
อุ้ยเขตเฮียเกม <laughs> เฮีย อุ้ยเขตมันปัดว่ะ
มันปัดเลยพี่ ดูดิ เฮ้ยยังตามมาอีกเหรอ
อุ้ยมาได้ว่ะ อุ้ย
อุ้ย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 
ติดเขต
จบพี่ <chuckles>
มันถึกอยู่มันถึกอยู่ได้อยู่ได้อยู่มันถึกอยู่
ได้อยู่พี่ได้อยู่
มันถึกอยู่มันถึกอยู่ เราจะได้ลองแบบ ประสิทธิภาพของรถเต็มที่ไงเขต
อ่ามันจะได้รีดประสิทธิภาพ
ขึ้นปะวะขึ้นอยู่มั้งเนี่ย มันแรงอยู่อะ
ขึ้นหนึ่งพี่ พี่โอ้โหพี่เขาเอาฮอมาเลยเหรอ
ใช่เหรอ จริงไหมเนี่ย
ฮัลโหลพี่ ตามเรามาพี่
ตามมาไหม
เดี๋ยวดูให้ เหมือนหายว่ะพี่
เฮ้ยมันอยู่นู่น
ในท่อนี้ก็มีพี่ <chuckles>
ไอ้เคจิ๋วหายเลยสัตว์ไอ้เหี้ย
โอ้โหพี่ไปขอเขาเต็มบบไง
ไอ้สัตว์
แต่แต่แต่ถ้าถือว่าถ้าแบบคันเดียวก็หลุดร้อยนะผมให้เลยว่าหลุดร้อยพี่
มันเดี๋ยวมันต้องมันต้องหาไต่อะไรแปลกๆว่ะแป๊บนึงเหี้ยขนาดสี่ล้อนะเนี่ย สี่ล้อมันยังไปได้อยู่อ่ะ
ใช่พี่
ดูดิ อุ้ยเต็มบบจัด ตำรวจเต็มบบ ไอ้แค่กูทำอะไรลงไป
ไม่มีกล่องซ่อมด้วยเหี้ย
โอ้ย ประเทศป่าครับคนดูประสิทธิภาพของรถนะครับตะกี้ผมกับน้องเขตติดเล่นไปหน่อยนะฮะจริงๆคือมันรอดใช่ป่ะเขตมันมันมันรอดนะเขตเนาะ
เดี๋ยวพี่เอาเลยครับ
ไอ้เหี้ยเขตโดนจับ
มันรอดพี่มันรอด
ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับอยากให้พี่ทำคลิปอะไรนะครับอย่าลืมคอมเมนต์มาข้างล่างนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับขอให้มีความสุขกับการเล่นเกมครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบายเขตบ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบายครับทุกคน
โดนไปกี่นาที
หกสิบนาทีชิวๆพี่
โอเค